Morning. Morning. นอนหลับสบายไหมคะ แล้วหิวข้าวยัง หิวข้าวแล้วเหรอ ไปล้างหน้าแปรงฟันกันได้แล้วนะคะ โอเค ไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะ Morning หิวข้าวยังคะ
อยู่แล้ว
นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
สบาย
สบายมากเลยใช่ไหมโอ้ยตอนนี้ไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารเช้าด้วยกันนะ
Yes.
โอเค สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พบกับแม่แสบเนาะสวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ที่พักเนาะวันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ วันนี้แม่แสบก็จะเข้าครัวนะคะทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะ ทุกคนเราจะมีไข่นะคะ แต่เราไม่มีน้ำมัน เราแม่แสบจะลองทำไข่ดาวไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ฮอทดอกไมโครเวฟนะคะ เป็นเมนูอาหารเช้าง่าย ๆนะคะ ทานกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแม่แสบจะใช้อะไรบ้างนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะ นี่เลยก็จะมีไข่นะคะ ใช้ไข่ แล้วก็น้ำเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่แสบจะทำไข่ดาวไมโครเวฟได้หรือเปล่านะคะ ทุกคน เริ่มแรกนะคะนำน้ำใส่จานก่อนเลยนะคะ เพราะเราไม่มีถ้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตอกไข่ลงไปในจานเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำไข่ที่ตอกใส่ถ้วยหรือว่าใส่จานไว้นะคะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ ปานกลางประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไข่ไมโครเวฟแม่แสบจะรูปร่างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะรอไข่ไมโครเวฟเนาะเดี๋ยวเราเตรียมจานไปเลยนะคะนี่จาน นี่เลยค่ะ อ่ะก็ใส่ประจานไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าไข่ไมโครเวฟแม่แสบจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวในช่วงที่รอไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมฮอทดอกเลยนะคะ นี่นะคะเป็นฮอทดอกที่แม่แสบเตรียมมา อร่อยมากยี่ห้อนี้นะคะ นี่ฮอทดอกนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ สะดวกสบายรวดเร็วเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไข่ดาวน้ำของแม่แสบจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะใช้ได้นะคะ แล้วเราก็รินน้ำทิ้งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำไข่ดาวโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานเนาะ หลังจากนั้นนะคะ นี่เป็นไส้กรอกเนาะที่แม่แสบเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะทำลายก่อนนะคะ ทำลายก่อนนะคะ นี่ แล้วเราก็นำไปเข้าไมโครเวฟได้เลยนะคะ ใช้เวลา 2 นาทีนะคะ มาดูนะคะว่าฮอทดอกของแม่แสบจะเป็นแบบใดนะคะ ว้าว นี่นะคะ น่าทานไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่จานเนาะ วางไว้นี่ก่อนนะคะ เรามาเสิร์ฟใส่จานนะคะ หยิบไส้กรอกใส่จาน นี่นะคะเป็นอาหารเช้าที่บ้านแม่แสบนะคะ วันนี้นะคะที่เรามาพักผ่อนกันเนาะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะทุกคน นี่นะคะ ไข่ดาวน้ำนะคะ ใช้ไมโครเวฟนะคะเพื่อนๆ เป็น วิธีง่ายๆนะคะ อันนี้ทำให้เด็กๆก่อนเลยเนาะ นี่นะคะ ฮอทดอกนะคะ ตามด้วย ไข่ดาวน้ำนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะคะเพื่อนๆถ้าสนใจนะคะนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะแล้วเราก็จะมีขนมปังนะคะ แล้วก็มี ketchup นะคะ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับ ketchup นะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ทำให้เด็กๆก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวไงเราจะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ มื้อเช้านะคะง่ายๆในยุคช่วงโควิดนะคะก็ทำทานเองที่บ้านไปก่อนเนาะ อาหารมื้อเช้าเป็นไงบ้างคะเด็กๆอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
ดูของเชอรี่น่ากินนะคะไข่ดาวน้ำนะคะแล้วก็ฮอทดอกนะคะฝีมือแม่แสบนะคะของเชลซีโอ้โห ทำไมเลอะจังเลยจานอร่อยไหมอร่อยอร่อยมากใช่ไหมอันนี้ของใคร
ผมก็แสบนะครับ
ของพ่อแสบ ตื่นเช้ามานะคะก็เลยมานั่งทานอาหารกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ในยุคโควิดเนาะตอนเช้าๆก็ต้องทำทานเองนะคะดีที่สุดง่ายที่สุดนะคะมาเที่ยวนะคะด้วยความปลอดภัยกันนะคะรักษาความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
แบบ
เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะพาเพื่อนๆไปชมวิวทะเลนะคะอันนี้เป็นของแม่แสบนะคะ นี่แล้วก็มีขนมปังนะคะมีครัวซองนะคะ
Et peut-être on va aller
ไข่ดาวไมโครเวฟนะครับ
jouer dans la mer.
ยุคนี้เราไม่มี น้ำมันมาเราก็ใช้อันนี้นะครับ
ใช่ลองทำดูนะคะครั้งแรกเลยนะคะที่แม่แสบทำนะคะใช้ได้ใช้ได้นะคะน่าทานมากๆเลยนะคะมื้อเช้าของพวกเรานะคะ
ใช้น้ำ เข้าไมโครเวฟนะฮะ ไข่
อร่อยมากเลยไข่นะ ฝีมือเราเองนะคะทำทานเองที่ที่พักนะคะเพื่อนๆไข่ดาวไมโครเวฟนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจลองไปทำดูนะคะง่ายมากเลยนะคะแม่แสบก็เพิ่งเคยทำนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะไข่ดาวไมโครเวฟนะคะ ไข่ดาวเยิ้มๆนะคะ
C'est bon.
อร่อยค่ะ โอ้อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูอาหารเช้าวันนี้นะคะไข่ดาวไมโครเวฟแล้วก็ฮอทดอกไมโครเวฟนะคะแม่แสบทำเองนะคะที่ที่พักของเรานะคะตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะคะแล้วก็แต่งตัวออกไปเดินเล่นด้านนอกนะคะแต่ว่าวันนี้อากาศไม่มีแดดนะคะพวกเรามาเที่ยวทะเลเสียใจมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปชมบรรยากาศที่ทะเลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอาหารเช้าของพวกเรานะคะก็ ขอฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้แสบคูณ2 Family ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ